ก็ต้องขอสวัสดีนะครับมื้อนี้นะครับ มาไฮ่มานาคือเก่าครับพี่น้องลมพัดว่อยๆนะครับ อ่าหนาวเข้ามาแล้วพี่น้องนะครับ เขาก็เริ่ม อ่าสีออกเหลืองๆไปแล้วพี่น้อง หลายหม่องหลายบ่อนนะครับ เพิ่นก็เก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ออกมาไฮ่มานานะครับ หลังจากที่ไปธุระนะครับ ในตลาดนะครับ เขากำลังเริ่มถอกนะครับลางหม่องเขางามๆนะครับ ก็มีการล่มพี่น้องมันงามแฮงนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ หรืออาจจะเป็นหนาวไปแล้ว ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องนะครับ เบิ่งนะครับ เขางามๆพี่น้องท่วมหัวเลยนะครับ ปีนี้ มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปดนนะครับ เขาล่มนะครับ พี่น้อง เขางามงามพี่น้องปีนี้นะครับ หลังจากที่ฝนนะครับ เริ่มหายหมอกนะครับ หมอก พาพี่พาน้องนะครับ มาไฮ่มานาคือเก่าล่ะครับ ต่อไปนะครับกะสิมีอ่ารถทั้งบุญล่ะครับ ทั้งภาคกลางเพิ่นทยอยเริ่มมาแล้วครับ กะสิมาเกี่ยวให้พี่ให้น้อง